ครับสวัสดีครับสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ต่อตำรถไถนะครับผม ครับผมพามาเบิ่งมุมโหดของเพิ่นนะครับพี่น้อง เอาต้นไม้สองสามต้นนี่ออกนะครับผมเพราะว่าสิได้ตัดแท้ๆใหม่นะครับผม เบิ่งแต่อุ้มดินหลายนะครับพี่น้องอุ้มดิน เปลี่ยนบรรยากาศครับเปลี่ยนแนวนะครับผม โอ้มาเบิ่งความโหดกันบ้างนะครับพี่น้อง มาชมมาชมฝีไม้ ลายมือของเพิ่นครับว่าสิเป็นแนวใดครับผม โอ้ เริ่มแซะแล้วพี่น้อง เพิ่นเบิ่งเพิ่นเอากกไม้ลงโชว์นะครับผม เพิ่นสิเอากกไม้ลงนะครับสองต้นนี่แหละครับพี่น้อง มาลุ้นมาชมไปนำกันครับ มันสิคือปอนรถไถบ่ครับปอนรถไถสายบู่นะครับผม หน้างานแบบนี้คือฮอดปอนรถไถนะครับพี่น้อง งานล้มกกไม้โหดๆแบบนี้ต้อง ยกให้เพิ่นล่ะครับ เอามาชม เจ็ดห้าไม่แปดแปดตัวแรงของเฮาแล้วครับ แปดแปดกอบของเฮาเนี่ยครับผม โอ้คือถอยไปตั้งลำไกลครับ ถ้าเป็นผมผมสิมาจิ้มอยู่ทางมันสูงนะครับผม แต่ว่าอ้ายเราจิ้มอยู่ทางมันต่ำนะครับ เอาลองเบิ่งครับ เบิ่งเบิ่งครับ เบิ่งฝีไม้ลายมือเพิ่นครับ สิใช้เวลาโดนปานใดครับต้นไม้สองสามต้นอยู่นี่ครับผม ถ้าจิ้มทางมันสูงนี่จั่งใดก็ต้องลงง่ายกว่าทางมันต่ำนะครับพี่น้อง แต่ว่าครับปล่อยเพิ่นเฮ็ดไปก่อนครับ ดูแต่ตาวาจาอย่าพูดย่านเพิ่นว่าให้นะครับผม <laughs> อ้าวถ่ายถ่ายชมพี่น้องครับ อยากเฮ็ดเองอยู่พี่น้องแต่ว่ามันก็บ่มีผู้ถ่ายให้ครับคันเจ้าของขึ้นไปเฮ็ดนะครับผม เบิ่งเพิ่นเฮ็ดนี่แหละครับ คือฮอดแต่ปอนรถไถนะครับผม จักไปสร้างอิหยังอยู่พี่น้อง อืม มันสิวิดมือผมอยู่บ่ล่ะพี่น้อง เพราะมันสิได้เฮ็ดเองบ่จักนี่ก็ได้ แซะอีกแล้วครับแซะอีกแล้ว ก็บ่ฮู้กับอ้ายเลากันนะครับว่าเลาเคยเฮ็ดงานแบบนี้บ่ครับผม เออ กำลังครับกำลังกำลัง โอ้โหโอ้โหโอ้โห ต้นไม้อยู่ขั้นแท้นะครับอาจจะ บ่ยากปานใดนะครับผม โอ้พังยาวๆลงแล้วครับผม เดี๋ยว มาแล้วครับมาแล้วพ่นออกแล้วครับผม โอ้โหโอ้โหโอ้โห เป็นเครือใหม่นะครับผม สายหมุดครับหมุดอย่างเดียวพี่น้องโอ้ยฮ้อนแดดเข้าห่มกันครับ เอ้ยรถบ่เห็นดอกพี่น้องได้ยินแต่เสียงครับ อ่ากลับลำใหม่กลับลำใหม่ หาเหลี่ยมหาลายนะครับผม เบิ่งครับว่าเพิ่นสิใช้เวลาหลายปานใดครับพี่น้อง กกไม้สองต้นนี่นะครับกกบกนี่อาจจะออกยากจักหน่อยนะครับผม กกบกกับกกสาดครับผม บ้านผมเอิ้นกกสาดนะครับผม ที่ตัดกันแท้นี่มันตรงมานี่นะครับจังว่าได้เอาออกนะครับเจ้าของนาเพิ่นสั่งให้เอาออกแล้วพี่น้อง อ๋อ แซะไปเรื่อยครับแซะไปเรื่อย ไม่ไม่มีหยังสู่คนได้ดอกพี่น้อง แซะไปแล้วก็ออกเองมันล่ะครับ <laughs> เออ โอ้ติงแล้วครับติงแล้ว ได้การครับได้การ ปั่นรอบใส่เลยลูกพี่ เออ ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ถ้าเป็นปอดรถไถนี่ผมว่าเอาหางต่ำแล้วครับปาน แจ๋ว <laughs> แล้วครับเป็นแล้วเวียกคือจะได้มาพ้อกันอยู่นะครับผมถ้ามีงานน่ะเฮ็ดนะครับผม เพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นอัดเฟืองแล้วล่ะบ่ครับปานนี้ จักไปทางใด คือไปเฮ็ดเข้าท้องไว้บ่กล้ามาบ่พี่น้อง ครับ หาเหลี่ยมหาลายใหม่เลยพี่น้อง หาเหลี่ยมใหม่มันครับมุมนี้บ่เห็นครับ โอ้ โอ้โอ้ยไปแล้วพี่น้องเลย โอ้โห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  เฮ็ดดี โอ้ สายลุยไม่คุยเยอะครับ โอ้บ่ย้านรถไม่ไล่บ่ <laughs> มุนเป็นมุนครับผม คลิปนี้ก็สิเอาเจ้าว่าจนกว่าเพิ่นสิออกได้เพิ่นล่ะครับจังสิจบคลิปเนาะครับผม ถ้าเพิ่นนานออกได้ก็สิยาวแน่เลยพี่น้อง อ่าเบิ่งเทคนิคของแต่ละคนอาจจะบ่คือกันนะครับผม ไปคิวไผมันนะครับผมตัวนี้ โอ้ลุยเลยครับ ยังบ่ทันได้เหลี่ยมได้ลายอยู่ครับพี่น้อง ฮะตั้งลำไปอีกแล้วครับผม โอ้ไปใช้แล้วครับไปใช้แล้ว นำมันไปก่อนครับ หาเหลี่ยมหาลายเพิ่นพี่น้อง โอ้ เอา ให้เพิ่นแซะจักหน่อยก่อนครับผมเดี๋ยวเพิ่นตำจังสิถ่ายให้ชมใหม่นะครับผม อ๋อเอาล่ะพี่น้อง ดับครับดับครับ ติงแล้วครับติงแล้ว เบิ่งครับเบิ่งครับ ปาดห้าอยู่บ่ครับปาดห้าอยู่บ่ โอ้แต่ว่าหางเข่าดีนะครับ งานแบบนี้เป็นงานถนัดของปอนรถไถเลยนะครับผม ใช่เนี่ยแต่ตัวให้ตอมกงใหม่ล่ะพี่น้องปอนรถไถ <laughs> เบิ่งครับเบิ่งมันสิไปไล่ได้ครับบัด โอ้โหโหโห หมุนไปเลยครับพี่น้อง ถ้ากกบกออกได้นี่ก็โอเคแล้วครับ โอ้โห เฮ็ดดี โอ้โห แจ๋วครับแจ๋ว โอ้คลิปนี้อาจจะยาวแน่ได้พี่น้องเอาจนกว่ามันสิออกได้พุ่นล่ะครับ ยาวแน่กระทนเบิ่งเอาได้พี่น้องผมก็อยากเบิ่งเรื่องกับพี่น้องล่ะครับ นะจับ เทคนิคแต่ละคนก็บ่คือกันครับ ไอ คิว นะครับผม เออ เฮ็ดดี เอ้ย โอ้โหดคือกันครับโหดคือกันครับ แจ๋วแนวนี้ ขุนดินมาห้องหล่อจักหน่อยนี่เออได้การเลยพี่น้อง เพราะว่าต้นบกก็ออกยากอยู่แตะเก่านะครับผม ยากที่สุดก็คือต้นบกนี่แหละครับผม เบิ่งครับเพิ่นสิออกได้บ่ครับผม ถ้าออกบ่ได้ก็สิแม่นเจ้าของคือเก่านะครับพี่น้อง เพิ่นก็ยึดแต่หลายสิเฮ็ดหลายได้ครับผม เบิ่งทรงคือสิ บ่คือดอกพี่น้อง เดี๋ยวมาตำให้อ้ายเล่าก่อนครับผม ครับผมเอา ว่าสิเบิ่งฝีไม้ลายมือเพิ่นก็บ่ทันได้เบิ่งจ้ะดอกครับผมเดี๋ยวมาออกซอยไว้แล้วก่อนครับมันกินเวลาซื่อๆนะครับผม ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ